Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับเฮาสองคนอีกแล้วจ้าในแซมนัวครัวคุณหญิงมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อนี้ก็จะมีตำบักถั่วจ้าใส่ไหลบัวนำจ้า
อืม
แล้วก็มีปิ้งปลาดุกจ้าปิ้งปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่ดีครับ
สามตัวจ้าสามตัวใหญ่ๆเลย
ครับ ข้าวเหนียวครับผมฮ้อนๆครับ ขออนุญาตวางกลางๆเลยครับ
มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า
ครับผม มาครับลุยครับผม
กินเลย จำน้ำก่อน
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ดีเลยครับผมพี่น้อง
<laughs> นั่งอยู่แต่ลุม
อืม
ไม่เห็นได้หนา ปิ้งหอนๆเลยจ้ะ กินกับตำบักถั่วเข้ากันค่ะ
อย่างง่ายๆสิแหละครับผมพี่น้อง
ตำใส่น้ำแล้วก็เอามากินกับน้ำจ้ะไหลบัว
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ดีพี่น้อง
เนื้อฉ่ำๆเลย อืม มันดีปลาดุกกับมันมันดี
อืม ครับ ได้บัวครับ ผักกับครับ อืม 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 ไปรู้กันซื้อเพิ่นมาครับผมพี่น้อง เพิ่นมาขาย <laughs> มั่งว่าครับผมพี่น้อง เลี้ยงยังไงเพิ่นจึงคือเลี้ยงเดี๋ยวตัวใหญ่ใส่วัวปลาดุกนี่ <laughs> บ่ได้ของเลี้ยงคือบ่ใหญ่เดียว
เลี้ยงบ่ธรรมชาติเลย เจ้าของเลี้ยงใส่บ่อนบูนไหมจ๊ะ
บ่ได้มีวิธีก็บอกแหน่เด้อครับผม คลิปก็โดนๆลงเทื่อดอกครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมีเวลา จะมาเบิ่งเฮาบ่ายสามตัว
บ่เบิดแล้ว
โอ้ ที่แรกว่าสิปิ้ง คนละตัวเลยครับย่านบ่อิ่ม <laughs> ก็เลยปิ้งสามตัว โอ้กินบ่หมดดีๆ ตัวใหญ่หลายครับผมปลาดุกเพิ่น หาง อืม มันดีอีกต่างหาก
มาเลยจ้ามากินข้าวนำกัน
หางกับพี่น้อง อืม
ตำบักถั่วแซ่บอีหลีนัว
อืม อืม
กินกับข้าวบ้านๆเฮาง่ายๆเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเลยพี่น้องจ้าอิ่มแล้วจ้าพี่น้องตำบักถั่วกับหมดส่วนปลาเหลือตัวหนึ่งจ้ากินบ่เบิดกินเบิดไปสองตัวได้จ้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในเด้อจ้าในแซ่บนัวครัวคุณหญิงสำหรับขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่มาติดตามเด้อจ้า
อ๋อก็ฟังอยู่เนาะ
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของพวกเฮาเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า